สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ม่อนซี่ช็อป ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องรูปแบบใหม่นะครับ เป็นกล้องปลั๊กไฟครับผม ตัวนี้อุปกรณ์ที่ให้นะฮะ จะมีสายชาร์จ คู่มือแล้วตัวกล้อง ตัวกล้องนี้จะเป็นปลั๊กหลอกนะฮะ ด้านหลัง ซึ่งเราสามารถไปแปะที่ไหนก็ได้ หน้าเลนส์จะอยู่ตรงกลางนี่ฮะ เป็นสีดำ ซึ่งมองแทบไม่ออกเลย มองยากมาก มาเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ เราต้องแกะนี่ออกมา แกะตรงส่วนนี้ออกมา ต้องมีเล็บนิดนึงฮะ นี่ แกะออกมาฮะ มันจะมีร่องให้ไง เปิดออกมา เสร็จแล้วตรงส่วนนี้จะมีเห็นเป็นที่ใส่ micro เอส ดี card สวิตช์เปิดปิด อันนี้ที่ชาร์จไฟ transfer ข้อมูลนะฮะ เรามาดูที่การใช้งานครับ ลองใช้คู่กับ micro เอส ดี card แบบนี้ครับผม ใส่เข้าไป ดันเข้าไปครับ โหมดการทำงานนะฮะ ถ้าเกิดมันจะมีอยู่สองโหมดหลักๆ คือโหมด manual คือโหมดอัดวิดีโอเอง แบบ manual คือการกดนะฮะ แต่โหมดแรกที่ที่ผมจะสอนคือเป็นโหมด มันจะบันทึกเมื่อมีเสียงดังเกินกว่า หกสิบห้า เดซิเบลครับ โหมดแรก คือโหมดนี้ง่ายมาก แค่คุณแค่สับสวิตช์ตรงนี้ คุณจะเห็นไฟ แอล อี ดี นะฮะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวพอมันกระพริบ กระพริบระดับไป ตรงนี้มันก็จะจะเริ่ม record เองละ เมื่อมีเสียงดังเกินกว่า หกสิบห้า เดซิเบลครับผม เมื่อคุณอัดเสร็จแล้ว คุณจะหยุด record คุณต้อง มันจะมีปุ่มซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ มันมีปุ่มซ่อนอยู่ทางฝั่งนี้ คุณต้องกดปุ่มนี้นะมันจะมีปุ่มซ่อน ไฟจะติดเป็นสีฟ้าขึ้นมา ก็นี่คือจัดการการ record แล้ว ภาพจะ save ภาพจะ save ลงเข้าไปใน memory เรียบร้อย คุณก็ปิดเครื่อง แล้วก็ถอดตัวนี้ ถอด memory ออกมา แล้วก็ใส่ตัว card reader แล้วก็ไปดูในคอมพิวเตอร์ได้เลย ต่อไปอีกโหมดหนึ่งคือเป็นโหมดอัด manual ครับ คือมันจะไม่เกี่ยวกับเสียงแล้ว มันจะอัดตลอดเวลา โหมดนี้วิธีการใช้งานนะฮะ คุณต้องใส่ memory เข้าไป คุณใส่ memory เข้าไปนะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะเปิดเครื่องคุณต้องกดกดปุ่มตรงนี้ก่อนที่มันซ่อนไว้อยู่ตรงเนี้ยฮะ คุณต้องกดมันก่อน มันจะเป็นสวิตช์ตรงนี้นะฮะ สังเกตต้องดูจุดดีๆ ผมชี้ให้ฮะตรงนี้ฮะ ต้องกดค้างไว้ กดค้างไว้ก่อน ปุ๊บ แล้วกดเปิดขึ้นมา คราวนี้ไฟจะเป็นสีเหลือง ไฟสีเหลืองคือโหมดวิดีโอ manual แล้วพอขึ้นเป็นไฟสีเหลืองนี่คือโหมดมัน standby อยู่ครับ มันยังไม่ record คุณต้องกดอีกที ปุ๊บ คราวนี้มันจะกระพริบ อันนี้คือเริ่ม record วิดีโอครับ คุณก็ปิดตรงนี้ได้เลย ปิดตรงนี้ได้เลย กลับด้าน โทษทีครับ คุณก็ปิดนี้ได้เลย แล้วก็ไปแปะ ตรงที่คุณต้องการนะฮะ เอาเทปสองหน้าแปะตรงนี้แล้วก็ไปแปะกับกำแพงไหนก็ได้ แค่นี้เอง เสร็จเมื่อคุณ จะจะหยุด record แล้ว คุณก็แค่ไปกดปุ่มเดิม ไฟจะติดขึ้นมาเป็นสีฟ้าเอ้ยเป็นสีสีเหลืองโทษที อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว คือต้องกดต้องกดทุกครั้งนะ เพราะว่า มันจะต้องกดปุ่มนี้ก่อนเพื่อให้ไฟล์ save ลง memory เสร็จแล้วคุณก็ปิด แล้วก็ เอานี้ไป transfer ดูกับคอมพิวเตอร์ได้เลยฮะ โอเคเรียบร้อยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป ดอท คอม ถ้าเกิดสงสัยก็ถามผมได้ครับ ขอบคุณมากครับ